สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว YouTube วันนี้ครูเอนจอยสอนปรับรูปหน้ามาแล้วค่ะ หายไปวันสองวันไม่ได้ไปไหนนะคะพอดีติดงานด่วนค่ะ วันนี้คุณจอย จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องกัวซายกหน้าให้เพื่อนๆดูนะคะ เพื่อที่ช่วยเรื่อง แก้ไขเรื่องร่องน้ำหมาก ถุงใต้ตา เหนียงที่หย่อนคล้อย หลังจากที่ทำเสร็จแล้ว ผิวหน้าของเพื่อนๆจะขาวใส และจะผ่อนคลายมากๆ จะรู้สึกสบายมากๆเลยค่ะ ก่อนอื่นเพื่อนๆต้องล้างหน้าให้สะอาดก่อนนะคะ ล้างมือสะอาดก่อน แล้วก็ใช้น้ำมันเป็นตัวประสาน หรือจะใช้เซรั่มก็ได้ค่ะนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นจากใต้คางก่อนนะคะ ใต้คางค่ะ ใต้คาง ไปที่ติ่งหู สี่สิบห้าองศานะคะ สี่สิบห้าองศา พอลูดเสร็จ มือก็ให้ลูดตามค่ะ มือต้องลูดตามด้วยนะคะ เป็นการ ยกกระชับไปในตัวค่ะ ลูดตามค่ะ แล้วก็เดนไปด้านหลังก็คือเดนน้ำเหลือง ต่อไปจากมุมปากนะคะ ไปถึง หูค่ะ ไปถึงหู เวลาที่ถือกัวซาให้ถือ เอียงๆนะคะ เอียงๆนะคะ จากมุมปากไปถึงหูค่ะ มือลูดตาม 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 ต่อไปร่องแก้ม ร่องแก้ม ลูดขึ้นนะคะ สี่สิบห้าองศา ร่องแก้มค่ะ สี่สิบห้าองศา เอียงนะคะ อันนี้คิ้ว จะยกคิ้วขึ้นนะคะ จะยกคิ้วขึ้นค่ะ มือลูดตาม มือลูดตาม จากหัวคิ้วถึงปลายคิ้ว แล้วลูดขึ้นไป ตรงลายผม อันนี้คือการยกคิ้วขึ้นค่ะ ยกคิ้วขึ้น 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 ยกปลายคิ้วขึ้น ใครที่ หางตาตก ปลายคิ้ว ตก ให้ยกขึ้นอย่างนี้ค่ะ ต่อไปตรงหน้าผากค่ะ ที่มีริ้วรอย ให้ยกขึ้นนะคะ ยกขึ้นหมดเลย อันนี้คือกลางไปถึงกลางหน้าผาก เราจะทำทีละครึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าผลออกมาเป็นอย่างไร ดูเลยค่ะ เห็นไหมคะ
ไงคะเพื่อนๆ หลังจากที่ทำแล้วเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมคะว่าสองข้างไม่เท่ากัน เพื่อนๆลองเอาไปทำดูกันนะคะ ได้เห็นผลแล้วยังไง คอมเมนต์มาบอกครูเอ็มจอยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ